กลับมารับชมข่าวการเมืองครับส่องนโยบายเด็ดพรรคใหญ่กกต.สอบเข้าข่ายผิดกฎหมาย นโยบายหาเสียงเป็นหนึ่งในวิธีชูโรงของพรรคการเมืองให้ได้มาซึ่งความนิยมและคะแนนเสียง และยิ่งถึงช่วงเวลาการเลือกตั้งพรรคการเมืองใหญ่ต่างงัดนโยบายเด็ดออกมาสู้กัน ทั้งนี้ในกระบวนการเลือกตั้งพรรคการเมืองทุกพรรคจะต้องส่งรายละเอียดนโยบายหาเสียงต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตามมาตรา 57 พรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองที่ต้องระบุ 3 เรื่องคือ 1. วงเงินที่ต้องใช้ 2. ที่มาของเงินที่จะใช้ดำเนินการ และ 3. ความคุ้มค่าประโยชน์ในการดำเนินการและความเสี่ยง ล่าสุดพรรคการเมืองทั้งหมด 70 พรรคได้ยื่นเข้ามาเรียบร้อยแล้วและขณะนี้กกต.ได้เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์สู่สาธารณชนแล้วโดยจะคัดนโยบายพรรคการเมืองใหญ่ๆว่าได้ลงรายละเอียดอะไรไว้บ้างเริ่มจากพรรคเพื่อไทยเสนอมาทั้งหมด 70 นโยบายโดยคัดนโยบายชูโรงอาทินโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลโดยพรรคเพื่อไทยระบุวงเงินที่จะใช้ครั้งนี้ 5.6 แสนล้านบาทโดยที่มาของเงินที่ใช้ดำเนินการมีดังนี้จากการบริหารระบบงบประมาณและระบบภาษี 1. ประมาณการรายได้รัฐที่เพิ่มขึ้นในปี 2567 จำนวน 2.6 แสนล้านบาท 2. ภาษีที่ได้มาจากผลคูณต่อเศรษฐกิจจากนโยบาย 1 แสนล้านบาท 3. การบริหารจัดการงบประมาณ 1.3 แสนล้านบาท 4. การบริหารงบประมาณด้านสวัสดิการที่ซ้ำซ้อน 90,000 ล้านบาททั้งหมดนี้สามารถปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมตามสถานการณ์ด้านการคลังของประเทศ ส่วนนโยบายอื่นๆอาทินโยบายเงินสมทบคนสร้างตัววงเงินที่ต้องใช้ 90,000 ล้านบาทนโยบายสวัสดิการผู้สูงอายุ 3 แสนล้านบาทรถไฟฟ้ากทม 20 บาทตลอดสาย 48,000 ล้านบาทต่อปีนโยบายเชื่อมโยงรถไฟขนส่งสินค้าจากลาวเข้าสู่ท่าเรือแหลมฉบังและสนามบินสุวรรณภูมิ 4.5 หมื่นล้านเชื่อมโครงการรถไฟความเร็วสูงทั่วประเทศ 80,000 ล้านนโยบายบริหารจัดการน้ำไม่ท่วมไม่แล้งเบื้องต้น 5 แสนล้านบาทเงินเดือนคนจบปริญญาตรี 2.5 หมื่นบาทใช้เงิน 40,000 ล้านบาทสนับสนุนส่งเสริม SME 30,000 ล้านนโยบายยกระดับ 30 บาทรักษาทุกโรคเพิ่ม 20,000 ล้านบาทร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ 3,000 ล้านบาทรวมๆแล้ว 70 นโยบายเป็นเงินที่จะใช้ 3 ล้านล้านบาทถัดมาที่พรรครวมไทยสร้างชาตินโยบายที่น่าสนใจอาทิลดต้นทุนเกษตรกรวงเงิน 6,000 ล้านบาทเพิ่มเงินสมทบของภาครัฐเพื่อให้แรงงานในระบบประกันสังคม วงเงิน 2.9 หมื่นล้านบาท 1 อำเภอ 100 ทุนการศึกษาปีละ 1,000 ล้านบาท กองทุนฉุกเฉินประชาชนวงเงิน 30,000 ล้านบาท บัตรสวัสดิการ plus วงเงิน 7.1 หมื่นล้านบาท คนละครึ่งภาค 2 วงเงิน 40,000 ล้านบาท เที่ยวด้วยการเมืองรองภาค 2 วงเงิน 1.8 หมื่นล้านบาท เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 40,000 ล้านบาท ช่วยเหลือเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดปีละ 4,000 ล้าน กองทุนพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว ปีละ 1,000 ล้านบาท ค่าตอบแทนอปพรวงเงิน 10,000 ล้านบาท รวมวงเงินที่ใช้จ่ายประมาณ 2.5 แสนล้านบาท ขณะที่พรรคพลังประชารัฐมีนโยบายที่น่าสนใจอาทิบัตรประชารัฐ 700 และฟรีประกันชีวิตประชารัฐ วงเงิน 1.28 แสนล้านบาท แม่บุตรธิดาประชารัฐ 1.74 แสนล้านบาท เบี้ยผู้สูงอายุ 4.95 แสนล้านบาท สุขภาพครบวงจร 5,000 ล้านบาท การบริหารจัดการน้ำ 10,000 ล้านบาท บริหารที่ดิน 3,000 ล้านบาท กองทุนประชารัฐวงเงินปีละ 1 แสนล้านบาท การ์ดประชาชน 2.4 หมื่นล้านบาท เรียนฟรีถึงปริญญาตรี 5.2 หมื่นล้านบาท รวมใช้เงินจ่ายประมาณ 1 ล้านล้านบาท ด้านพรรคภูมิใจไทยนโยบายชูโรงอาทิฟรีกองทุนประกันชีวิตผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป เสียชีวิตได้ 100,000 บาท กู้ได้ 20,000 บาท ใช้งบ 3.7 หมื่นล้านบาท ฟรีน้ำดื่มสะอาดติดตั้งเครื่องกรองน้ำทุกหมู่บ้าน ลดค่าใช้จ่ายทุกครัวเรือน โดยใช้วงเงิน 2 ส่วนประกอบด้วยค่าจัดซื้อและติดตั้งเครื่องกรองน้ำขนาด 6,000 ลิตร ต่อวัน 3.94 พันล้านบาท และค่าปรับปรุงพื้นที่เพื่อรองรับการติดตั้ง 2.25 พันล้าน เงินกู้ฉุกเฉิน 50,000 บาท ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ ไม่ต้องค้ำประกัน ผ่อนชำระวันละ 150 บาท 365 วัน โดยเป็นวงเงินมาจากสถาบันการเงิน ประกอบด้วยธนาคารไทยพาณิชย์ สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ ให้สินเชื่อส่วนบุคคลเพิ่มขึ้นปีละประมาณ 7 แสนล้านบาท ส่งเสริมการใช้กัญชากัญชง เพื่อการแพทย์สุขภาพและเศรษฐกิจ โดยไม่มีวงเงินต้องใช้ ทางด้านของพรรคก้าวไกลนโยบายที่น่าสนใจอาทิร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ วงเงินที่ต้องใช้ 3,000 ล้านบาท ปฏิรูปกองทัพใช้งบประมาณ 1.2 หมื่นล้านบาท สร้างสังคมคนเท่ากัน 3.6 พันล้านบาท สวัสดิการเกิด 50,000 ล้านบาท สวัสดิการเติบโต 4.4 หมื่นล้านบาท สวัสดิการทำงาน 5.6 หมื่นล้านบาท สวัสดิการสูงอายุ 5 แสนล้านบาท สวัสดิการทุกช่วงวัย 9.8 หมื่นล้านบาท เลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัด 3,000 ล้านบาท เพิ่มงบจังหวัดจัดการตนเอง 2 แสนล้านบาท การศึกษาฟรีจริง 3.3 หมื่นล้านบาท การศึกษาทันโลก 200 ล้านบาท ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต 1.7 หมื่นล้านบาท ปฏิรูปที่ดินทั้งระบบ 10,000 ล้านบาท ปลดหนี้เกษตรกร 5.2 หมื่นล้านบาท ลดต้นทุนเกษตรกร 30,000 ล้านบาท คืนชีวิตให้ชาวประมง 6,000 ล้านบาท เอาจริงกับโลกร้อน 10,000 ล้านบาท ดูแลหมาแมวทั่วหน้า 1,000 ล้านบาท ทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์นโยบายที่น่าสนใจอาทิประกันรายได้จ่ายเงินส่วนต่างข้าวมันปาล์มข้าวโพด 70,000 ล้านบาท ชาวนารับ 30,000 บาทต่อครัวเรือน 9.7 หมื่นล้านบาท สตาร์ทอัพ SME 3 แสนล้านบาท ธนาคารหมู่บ้านแห่งละ 2 ล้านบาท 1.6 แสนล้านบาท อินเทอร์เน็ตฟรีทุกห้องเรียนทุกหมู่บ้าน 1 ล้านจุด 3.6 พันล้านบาท ฟรีนมโรงเรียน 365 วัน 20,000 ล้านบาทโดยหลังจากนี้สำนักงานกกต.จะต้องศึกษาว่าทั้ง 70 พรรคที่เสนอมามีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ซึ่งกระบวนการจะต้องทำโดยเร็ว โดยในสัปดาห์หน้าจะนำเข้าสู่ที่ประชุมกกต.ทั้งนี้ตามมาตรา 57 ระบุว่าถ้าหากเห็นว่าข้อมูลที่พรรคการเมืองส่งมายังไม่ครบถ้วนก็จะให้โอกาสพรรคการเมืองส่งข้อมูลเพิ่มมาอีกครั้งแต่หากส่งไม่ครบภายในระยะที่กำหนดจะปรับวันละ 10,000 บาทแต่ปรับไม่เกิน 500,000 บาทแต่ถ้าผลออกมานโยบายหาเสียงไม่ถูกต้องก็ถือว่าเข้าข่ายความผิดพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 73 วงเล็บ 5 หลอกลวงให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองเป็นเหตุให้นำไปสู่การพิจารณายุบพรรคได้ตามกฎหมายแต่กกต.จะต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่านโยบายหาเสียงที่ใช้เข้าข่ายความผิดหรือไม่ทั้งนี้การพิจารณาเกี่ยวกับการกระทำความผิดพรบว่าด้วยการเลือกตั้งและพรรคการเมืองกกต.สามารถตรวจสอบได้เลยเนื่องจากกฎหมายกำหนดว่ากกต.พบความปรากฏหรือจะรับเรื่องร้องเรียนก็ได้ก่อนจะถึงวันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 จะต้องตามติดอย่างใกล้ชิดถึงนโยบายเด็ดของพรรคใหญ่เพราะถ้าหากนโยบายของพรรคเข้าข่ายผิดข้อบังคับกกต.สามารถพิจารณายุบพรรคได้ทันทีนี่คือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมืองขอบคุณข่าวจากเว็บไซต์ thaipost.net ครับ